ถ้าเกิดว่าทาสีน้ำมันไปเนี่ยโอกาสที่มันจะหลุดร่อนเป็นแผ่นมันมีสูง แล้วก็มีหลาย ๆ ส่วนที่เรายังคงต้องใช้เป็นเหล็กดำอยู่ เพราะว่าต้องการเหล็กที่มีความหนา อย่างโครงบันไดตัวเหล็กหลักที่เป็นตัวโครงเนี่ยยังคงเป็นเหล็กดำนะครับเพราะเราต้องการเหล็กที่มีความหนา แต่ส่วนที่เป็นราวจับเรามีการปรับเปลี่ยนมาใช้เป็นเหล็กที่ผ่านกระบวนการกัลวาไนซ์เมื่อมีการใช้ผสมกันเนี่ยถ้าเรายังใช้กระบวนการทาสีแบบเดิม โอกาสที่สีจะหลุดร่อนเป็นแผ่นยิ่งมีสูง กระบวนการทำงานของทีมงานเนี่ยจะทำงานได้ค่อนข้างยุ่งยากและล่าช้า เพราะว่าจะต้องทาซ้ำถึง สี่ รอบ ดังนั้นนะครับปัจจุบันเราจึงใช้สีที่เป็นลักษณะของ ทู in วัน นะครับเป็นสีเคลือบเงาที่มีส่วนผสมของสีรองพื้นกันสนิมมาแล้วในตัวนะครับเสร็จในขั้นตอนเดียวการยึดเกาะจะแน่นจะไม่หลุดเป็นแผ่น ตัวนี้นะครับที่เป็น ทู in วัน เนี่ยปัจจุบันมีความนิยมมากขึ้น ช่างหลาย ๆ คนเนี่ยนิยมใช้ข้อดีของมันเลยคือลดขั้นตอนการทำงาน และสีมีคุณสมบัติคือมันแห้งเร็ว อย่างเช้าเราขึ้นฝั่งหนึ่งนะครับไล่ไปอีกฝั่งหนึ่งช่วงบ่ายเรามาไล่งานจบได้อีกทีหนึ่งสามารถจบงานได้ภายในวันเดียว ไม่ต้องมายุ่งยากคอยทาสีซ้ำหลาย ๆ รอบนะครับ